สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำแผนบวก Custom Tactic Instruction ทั้งหมดที่ผมใช้ใน FIFA 23 Ultimate Team แบบอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แผนนะครับเพื่อนๆก็คือแผน 4-3-2-1 แผนเดิมแผนประจำที่ผมชอบที่สุดเล่นประมาณ 80% ของเกมนะครับ แล้วก็แผน 5-4-1 เอาไว้เล่นเวลาเกมนำนำอยู่ลูกเดียวหรือต้องการเน้นเกมรับนะครับ แล้วก็แผน 4-2-4 สำหรับเวลาที่เวลาเหลือน้อยมากๆต้องการจะบีบสูง หรือว่าเจอคนถ่วงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทั้ง 3 แผนรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อันนี้คือ ID RTG martinelliarmy นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยไปรับชมเนี่ยผมฝากไว้ด้วยนะสำหรับซีรีส์ martinelliarmy นะครับสามารถย้อนไปดูได้ตั้งแต่ EP 1 เลยนะ ผมก็เล่นมาประมาณสัก2เดือนได้แล้วนะ ก็จะเป็นทีมหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ แผนก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แผนเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมี 5-4-1 นะครับ ตั้งไว้ใน Ultra Defense Attacking ก็คือเป็นแผนที่ผมใช้ปกติในช่วงเวลาส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ 4-3-2-1 และก็ Ultra Attacking นะครับ ไว้เล่นในช่วงท้ายเวลาคนเจอคนถ่วง หรือว่าต้องการประตูตามอยู่ลูก 2 ลูก หรือว่าตามค่อนข้างเยอะแล้วอยากจะ all in แรกก็เป็นแผนนี้ไป เรามาเริ่มที่แผนแรกกันก่อนเลยนะครับ แผนนี้จริงๆเป็นแผนที่ผมตั้งใจว่าจะมาแนะนำมากที่สุดเลยนะ ก็คือแผน 5-4-1 นั่นเองนะครับ มันเอาไว้เล่นเวลาเพื่อนๆนำสักลูกหนึ่งนะครับ เจอเกมที่แบบคู่ต่อสู้ค่อนข้างตึงอย่างเล่นเกมรับ หรือว่าช่วงเวลาท้ายๆนำอยู่ลูกหนึ่งหรือนำ2ลูกอย่างจะเล่นนะครับ เล่นกับเวลาต้องการการครองบอลแผนนี้ก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็คือแผน 5-4-1 นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับ วิธีการยิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับกองหลังมี 5 ตัวนะครับ มีคู่กลาง 2 ตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาอย่างละตัวแล้วก็กองหน้า 1 ตัวมาดูกันเลยนะครับว่าปรับอะไรบ้างนะครับ Defensive Style นะครับแบบ balance ค่า width 35 นะครับค่า depth 58 นะครับสำหรับแผนนี้นะ Build up play Chance Creation Balance Direct Passing เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ค่า width ผมตั้งไว้ที่ 50 นะ Player in Box 7 Corner 3 Free Kick 2 นะครับเพื่อนๆมาดู Instruction กันเลย ผู้รักษาประตูนะครับ ผมตั้งเป็น balance ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ไม่ปรับอะไรเลย Default เลยนะกองหลัง 3 ตัว Default ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องปรับอะไรเลยนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมปรับเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Stay Back While Attacking กับ Overlap นะครับ ให้ไม่ต้องเติมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแผนนี้เราต้องการเน้นเกมรับอยู่แล้ว แต่ก็ตั้ง run type แบบ Overlap ไว้เผื่อบางทีที่ได้สวนนะครับแบ็กมันจะได้ช่วยเติมวิ่ง Overlap เข้าไป คู่กองกลาง 2 ตัวนี้ก็ปรับเหมือนกันเลยนะครับ เพื่อนๆเป็น Stay Back While Attacking กับ Cover Center นะ ปีกซ้ายปีกขวา อันนี้ก็ปรับเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆในรอบนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของ Come back on defense นะครับ ให้กลับมาช่วยเกมรับด้วย get into the box for cross แล้วก็ cut inside นะครับ ตัวปีกซ้ายปีกขวามันจะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษ ไปช่วยทำประตูด้วยนะครับ แล้วก็กองหน้าของทีมเนี่ยก็จะปรับ 2 อย่างนะครับ เป็น stay central กับ get in behind แผนนี้ก็จะเป็นแผนสำหรับการเล่นเกมรับนะครับ เพื่อนๆ รับรองว่าช่วยได้แน่นอนนะครับ ดีกว่าที่ใช้แผน 4-3-2-1 หรือแผนอื่นๆ เอาไว้เล่นเกมรับนะ อันนี้แน่นที่สุดแล้วเพื่อนๆ จัดไปนะครับสำหรับ 5-4-1 นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับที่แผน 4-3-2-1 แผนประจำนะครับวันนี้ขออัปเดตไปให้อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมได้ปรับอีกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอัปเดตจากรอบก่อนแล้วกันนะครับมันจะเล่นได้ 2 แบบนะสำหรับ 4-3-2-1 บางคนเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นคู่หน้าเป็นฝั่งนี้นะครับแล้วก็เอากองกลางตัวรุกไว้ฝั่งซ้ายแต่ผมจะเล่นคู่หน้าฝั่งขวานะครับเอ็มบัปเป้ซ้อนคู่หน้านะครับมาร์ตี้ปีกซ้ายโอโคชาเป็นกองกลางตัวรุกที่ฉีกไปเล่นปีกขวาด้วยนะครับมาร์ตี้มันก็จะลงมา cover แบ็กซ้ายโอโคชาจะไป cover แบ็กขวานะครับมันก็จะกลายเป็น 4-4-2 เวลาเล่นเกมรับนะครับเพื่อนๆนะผมจะถนัดแบบนี้มากกว่านะครับคู่กองกลางตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นกลางรับอยู่แล้ว แล้วก็แวร์ตินะครับเป็นกองกลาง box to box ถ้ามองแบบนี้เพื่อนๆจะนึกออก แผนนี้ก็จะเน้นในเรื่องการเติมของแบ็กเป็นสัดส่วนใหญ่นะแผนนี้คือต่อบอลมันที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลที่สนุกนะครับเกมรุกมันนะครับตรงกลางก็มีอยู่ถึง 3 คนซึ่งค่อนข้างแน่นตัดบอลกลางสนามได้บ่อยนะครับตัวแนวรุกก็วิ่งกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมีคนมาช่วย support ในการเล่นแบบติกิตะกะผมว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมกันมันมากนะครับมาดูที่แท็กติกกันเลยนะครับเพื่อนๆ defensive style แบบ balance เหมือนเดิมเลยนะครับค่า width 48 ค่า depth 58 นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้ปรับลดลงมานะจากรอบก่อนเนี่ยผมเคยปรับไว้ 71 72 รอบนี้ไม่เอาแล้วนะครับเพื่อนๆนะไม่ดันสูงมากไม่ทำกับดักล้ำหน้าเหมือนที่เคยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับดักล้ำหน้ามันใช้งานไม่ค่อยได้ผลและโดยเฉพาะบางทีที่โดนลูกเขี่ยแล้วเปิดตู้มาเลยถ้าตั้ง 72 ไว้มันมักจะหลุดกับดักล้ำหน้า แล้วก็เข้าไปทำประตูทุกทีนะครับลูกสูตรที่เขาชอบใช้กันนะครับ 58 ตรงนี้ก็จะมาช่วยในจุดนั้นได้นะครับเพื่อนๆ build up play ตั้ง balance direct passing เหมือนเดิมนะครับค่า width ที่ 47 Player in box 6 corner 2 free kick 2สำหรับแผน 4-3-2-1 นะมาดูที่ instruction กันบ้างนะครับผู้รักษาประตูยังเหมือนเดิมนะครับ default ทั้ง 2 อย่างเลยนะคู่เซนเตอร์ก็ด้วยนะครับ default หมดเลยไม่ต้องปรับอะไรเลยนะแบ็กซ้ายผมจะตั้งเป็น balance attack กับ overlap นะครับที่ตั้ง balance ไว้เพื่อให้มันเติมเกมรุกบ่อยๆเลยนะถ้าตั้ง stay back ไว้บางทีมันจะไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยผมจะตั้ง stay back ไว้ attacking ไว้ แต่ก็ยังมี overlap เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะเล่นจะไม่ค่อยเติมบ่อยเท่าไหร่แต่บางทีก็ขึ้นไปเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับทางแบ็คขวานะคู่กองกลางนะครับจะปรับไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรอบนี้นะ ตัวที่เป็นกองกลางตัวรับเนี่ยยังตั้ง stay back ไว้ attacking กับ cover center อยู่ แต่ว่าตัวที่เป็น box to box รอบก่อนหน้านี้ผมเคยตั้งเป็น stay back ไว้ attacking กับ cover center รอบนี้ผมขอปรับเป็น balance attack กับ cover center นะครับให้มันช่วยขึ้นไปสอดแทรกเล่นเกมรุกมากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆนะโอเค ทีนี้มาที่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกกันบ้างกลางรุกนี่ผมไม่ปรับอะไรเลยนะครับ default ทั้งหมดเลยนะทั้ง 5 ช่องเลยนะเพื่อนๆนะตัวปีกซ้ายผมจะปรับ 2 อย่างนะครับก็คือ come back on defense กับ get in behind นะครับเพื่อนๆแล้วก็คู่กองหน้า 2 ตัวเนี่ยก็จะปรับเหมือนกันเลยนะครับเป็น stay central กับ get in behind ทั้งคู่เลยนะสำหรับแผน 4-3-2-1 ก็จะมีเปลี่ยนไปเท่านี้นะอาทีนี้มาต่อที่แผน 4-2-4 กันบ้างนะครับ 4-2-4 อันนี้ของจริง แผนนี้ผมชอบเล่นมากใช้บ่อยนะเวลาเกมที่จะแพ้ทีไรบีบมันที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาดูกันเลยนะครับว่าแผนนี้เป็นยังไงนะครับแผนนี้ก็คือจะเป็นเหมือน 4-4-2 ธรรมดานั่นแหละนะครับแต่ว่าจะดันตัวปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ยดันให้ไปสุดเลยนะครับเป็นกองหน้า 4 ตัวคู่กลาง 2 ตัว นะครับเพื่อนๆนะ Defensive Style เราปรับเป็น Constant Pressure เลยนะ เป็นการบีบสูงที่สุดนะครับ เราจะช่วยบีบด้วยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าตั้งอันนี้ไว้เราไม่ต้องช่วยบีบมันก็บีบสูงอยู่แล้วนะครับค่อนข้าง press แบบมันสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับช่วงท้ายเกมหรือว่าเกมตามเกมคนถ่วงเนี่ยคือใช่เลยนะครับค่า width ปรับอยู่ที่ 47 นะครับ ค่า depth ที่ผมปรับ 87 เลยนะ จะเอามากกว่านี้ไปแตะที่ 90 หรือจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยก็ยังได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆปรับได้เต็มที่นะ เรา all in อยู่แล้วนะครับสำหรับแผนนี้นะ Offense เราปรับเป็น fast build up เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้พอตัดกลางสนามได้หรือ press ได้ก็รีบชิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บทำประตูเลยนะครับ แล้วก็ direct passing อันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ค่า width 50 player in box รอบนี้ผมปรับในแผนนี้อยู่ที่ 8 นะครับ corner 3 free kick 3 นะครับเพื่อนๆนะมาดู instruction กันบ้างตรงนี้มันแน่นหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูไม่ปรับเลยนะครับ เหมือนเดิม default นะ center ก็เหมือนกันนะครับ default หมดเลย แบ็กซ้ายตั้ง balance attack กับ overlap แบ็กขวาก็เหมือนกันนะครับ balance attack กับ overlap จะตั้งเป็น joint attack เลยก็ได้นะ แต่ผมขอ balance ก็พอนะครับเพื่อนๆนะ คู่กองกลางนะครับ ผมตั้งเป็น stay back while attacking กับ cover center นะ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ ผมจะปรับเหมือนกันนะครับ จะปรับอยู่ 3 อย่างนะ ก็จะมี get in behind นะครับ get into the box for cross แล้วก็ aggressive interception นะครับ ตรงนี้สำคัญนะ เพื่อให้มันเข้าบอลแบบ aggressive นะครับ บีบ press เร็วๆนะครับ จี้เข้าไปที่ทีละตัวเลยแนวรุก 4 ตัวเนี่ยเราจะเข้าบอลกันแบบ aggressive เข้าพรวดเข้าพรวดรัวๆอย่างเดียวนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาปรับเหมือนกันเลยนะครับ 3 อย่างนะ แล้วก็คู่กองหน้าปรับทั้งหมด 4 อย่างเลยนะครับ ก็จะมี stay central get in behind aggressive interception แล้วก็ stay forward เอาไว้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะสำหรับแผน 4-2-4 แล้วก็ทุกแผนที่ผมได้ปรับมานะ เพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนนะ แล้วก็แผนนี้ไปใช้กันได้เลยนะ 3 แผนนี้อยู่แล้วนะครับ เหมือนที่เคยบอกเลย 4-3-2-1 เป็นแผนเปิด เข้าเกมไปปุ๊บ เลือกไปได้เลยนะครับที่ Attack นะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมตินำสักลูกหนึ่งอยากจะเล่นเกมรับหรือช่วงท้ายเกมแล้วนำลูกหนึ่งเนี่ยก็สวิตช์มาเป็น 5-4-1 เลยนำสักลูกหนึ่งหรือนำ2ลูก 3 ลูกแล้วก็มาตั้งแผน 5-4-1 อันนี้ก็คือเล่นได้เลยนะครับ สามารถครองเกมแล้วก็ยังทำเกมบุกได้อยู่ด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันอุดจนมันไม่มีอะไรเลยนะตัวปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันก็ยังช่วยกันทำประตูกองหน้าเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะส่วนแผน 4-2-4 เนี่ยอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับอันนี้ดีจริงๆนะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมที่แบบเหลือสัก10 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าไปเปิดแผน 4-2-4 เล่นบ่อยๆนะเพื่อนๆมันเสียในเรื่องของค่า stamina เยอะจริงๆนะครับถ้าเจอคนถ่วงนี่ยิ่งใช้ได้เลยนะครับบีบปันมากนะครับสำหรับแผน 4-2-4 นะหวังว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นกันแล้วจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยไต่ rank ในดิวิชั่นสูงขึ้นเล่น FUT Champ มาได้ win มากขึ้น หรือว่าเล่นแล้วสนุกขึ้นนะถ้าชอบก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์นะครับแค่เครดิตผมก็ได้นะว่าแผนเนี่ยใช้แล้วดีอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆจะดีใจมากๆเลยนะถ้ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่ม Subscribe ก็ได้นะถ้าเพื่อนคนไหนเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดให้ยังไงก็ช่วยกดให้หน่อยนะก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ FIFA 23 แบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆจะไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอขอบคุณมาณที่นี้เลยครับเพื่อนๆสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ bigjewfifa ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ